รู้หรือไม่ว่า สงครามฝิ่นไม่ได้เป็นเพียงแค่ความขัดแย้งทางการทหารธรรมดา แต่กลับเป็นเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงชะตากรรมของประเทศจีน และกำหนดทิศทางประวัติศาสตร์โลกไปตลอดกาล เบื้องหลังสงครามนี้ไม่ใช่แค่การสู้รบเพื่อดินแดน แต่คือการปะทะกันของอารยธรรมตะวันออก ที่ยึดมั่นในระบบจักรวรรดิและวัฒนธรรมของตน กับอารยธรรมตะวันตก ที่กำลังขยายอำนาจผ่านการค้า อุตสาหกรรม และอาณานิคม เรื่องราวเริ่มต้นในต้นศตวรรษที่ 19 ภายใต้การปกครองของราชวงศ์ชิง จีนถือว่าตนเองเป็นศูนย์กลางโลก ไม่ต้องการพึ่งพาสินค้าจากต่างประเทศ การค้าระหว่างจีนกับชาติตะวันตก โดยเฉพาะอังกฤษจึงไม่สมดุล อังกฤษต้องซื้อสินค้าหรูหราจากจีน เช่น ชา ผ้าไหม และเครื่องเคลือบ แต่แทบไม่มีสินค้าที่จีนต้องการ ทำให้เงินแท่ง เงินตรา มีค่ามหาศาลไหลออกจากอังกฤษอย่างต่อเนื่อง นี่คือจุดเริ่มต้นของปัญหาที่จะบานปลายต่อไป เพื่อแก้ไขปัญหาขาดดุล อังกฤษเลือกใช้วิธีที่โหดร้ายและแยบยล นั่นคือการลักลอบนำฝิ่นจากอินเดียซึ่งเป็นอาณานิคมของอังกฤษเข้ามาขายในจีน ฝิ่นในตอนแรกอาจถูกมองว่าเป็นเพียงสินค้าหนึ่ง แต่ผลลัพธ์กลับเลวร้ายเกินคาด ผู้คนจำนวนมหาศาลเสพติดฝิ่นจนสังคมเสื่อมโทรมอย่างหนัก ขุนนาง ข้าราชการ ทหาร และแม้แต่ชั้นสูงบางส่วน ต่างตกอยู่ในวงจรของการเสพติด ประสิทธิภาพของรัฐลดลง เศรษฐกิจหยุดชะงัก และครอบครัวจำนวนมากล่มสลาย รัฐบาลจีนไม่อาจนิ่งเฉยได้ เมื่อถึงปีคริสตศักราช 1839 จักรพรรดิสุเหวียนเฟิง แต่งตั้งหลินเจ๋อสวี่ ขุนนางผู้ซื่อสัตย์และเข้มแข็ง ให้มีหน้าที่จัดการกับปัญหาฝิ่น หลินดำเนินมาตรการเด็ดขาด โดยยึดและทำลายฝิ่นกว่า 20,000 หีบที่ท่าเรือควางจู การกระทำนี้ถือเป็นการท้าทายอำนาจทางการค้าของอังกฤษโดยตรง และได้จุดประกายให้เกิดสงครามฝิ่นครั้งที่1 กองทัพอังกฤษซึ่งเต็มไปด้วยเรือรบเหล็ก อาวุธสมัยใหม่ และกองกำลังที่ผ่านศึกมาหลายสนาม สามารถเอาชนะกองทัพจีนได้อย่างง่ายดาย ในขณะที่จีนยังใช้เทคโนโลยีการรบแบบโบราณ ผลลัพธ์คือ จีนต้องยอมพ่ายแพ้ และลงนามในสนธิสัญญานานกิงปี 1842 ที่ถูกเรียกว่าสนธิสัญญาที่ไม่เป็นธรรม จีนต้องยกเกาะฮ่องกงให้อังกฤษ เปิดท่าเรือสำคัญ 5 แห่ง ให้เรือค้าต่างชาติ และชำระค่าปฏิกรรมสงครามจำนวนมหาศาล นี่คือการบังคับให้จีนเปิดประเทศ โดยปราศจากการต่อรอง แต่ความพ่ายแพ้นั้นไม่ได้หยุดเพียงเท่านี้ สงครามฝิ่นครั้งที่2เกิดขึ้นในปี 1856 ถึง 1860 เมื่ออังกฤษร่วมกับฝรั่งเศสกดดันจีนอีกครั้ง คราวนี้สถานการณ์ยิ่งเลวร้ายลง จีนต้องเปิดท่าเรือการค้าเพิ่มมากขึ้น ยอมให้ชาวต่างชาติเข้าไปตั้งถิ่นฐานในกรุงปักกิ่ง และเสียสิทธิ์ทางศาลให้แก่มหาอำนาจตะวันตก แม้กระทั่งพระราชวังหยวนหมิงหยวน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ทางความเป็นวัฒนธรรมอันยิ่งใหญ่ ก็ถูกกองทัพตะวันตกบุกเผาทำลายอย่างไร้ความปราณี ผลที่ตามมานั้นร้ายแรงยิ่งนัก ฝิ่นแพร่ระบาดไปทั่วแผ่นดินจีน ประชาชนหลายล้านคนติดฝิ่นจนเสียสุขภาพ สูญเสียแรงงานการผลิต เศรษฐกิจอ่อนแอลงอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่รัฐบาลราชวงศ์ชิง ก็สูญเสียความชอบธรรมและอำนาจการควบคุมประเทศ เหตุการณ์นี้ไม่เพียงแต่เปลี่ยนระบบเศรษฐกิจและการเมืองของจีน แต่ยังกลายเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่เรียกว่า ศตวรรษแห่งความอัปยศ ช่วงเวลาที่จีนถูกกดขี่จากชาติตะวันตก และญี่ปุ่นยาวนานกว่า 100 ปี ในมุมมองของประวัติศาสตร์ สงครามฝิ่นจึงไม่ใช่เพียงการต่อสู้เพื่อผลประโยชน์ทางการค้า แต่เป็นสัญลักษณ์ของการปะทะกันระหว่างโลกเก่ากับโลกใหม่ ระหว่างจักรวรรดิที่ยังยึดติดในความยิ่งใหญ่ดั้งเดิม กับจักรวรรดิที่ขับเคลื่อนด้วยพลังอุตสาหกรรมและการล่าอาณานิคม สิ่งที่น่าสนใจคือ สงครามฝิ่นยังทิ้งบทเรียนสำคัญให้โลกเห็นว่า การใช้เศรษฐกิจและยาเสพติดเป็นเครื่องมือทางการเมือง สามารถทำลายชาติได้ไม่แพ้กับการใช้กำลังทหาร อีกทั้งยังสะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาเทคโนโลยี การปฏิรูปภายใน และการตื่นตัวต่อการเปลี่ยนแปลงของโลก หากประเทศใดปิดกั้นตนเอง ไม่ยอมปรับตัว ย่อมมีความเสี่ยงที่จะตกเป็นเหยื่อของอำนาจที่เหนือกว่าสำหรับจีน เหตุการณ์นี้คือแผลลึกที่ยังถูกจดจำจนถึงปัจจุบัน ความเจ็บปวดจากสงครามฝิ่น ได้กลายเป็นแรงผลักดันให้จีนในยุคใหม่ ลุกขึ้นมาฟื้นฟูความยิ่งใหญ่ และไม่ยอมให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอีกครั้ง